สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็จะมาไขข้อสงสัยการสมัครเป๋าตังตอนนี้นะคะ เพื่อรอรับเงิน เจ็ดพัน บาทกับโครงการเราชนะนะ ก็ตอนนี้นะคะก็มีหลายคนนะคะเข้าไปดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะคะ มาไว้บนมือถือเนาะแล้วก็เข้าไปสมัคร พอเรากดเข้า G Wallet นะคะเขาก็จะให้ยืนยันตัวตนอะไรเนาะพอเสร็จทีนี้ อพอสแกนบัตรประชาชนนะคะเขากลับขึ้นที่คำว่ายังไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนหรือระบบกำลังดำเนินการตรวจนะ หลังจากลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แล้ว ระบบอาจกำลังตรวจสอบการลงทะเบียนของท่านอยู่ หากยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของโครงการ ขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็หมายถึงว่า ก็คือเรายังไม่รู้ผลนะคะว่าเราได้รับสิทธิ์เราชนะ จะได้รับเงิน เจ็ดพัน ไหมนะคะ เพราะว่าเรายัง ต้องเช็คในวันที่ แปด นี้นะคะ แปด กุมภาพันธ์ วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะ เราจะต้องไปเช็คสิทธิ์ในโครงการเราชนะในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ว่าเราได้รับสิทธิ์ไหมนะ โดยใส่หมายเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดเนาะเข้าไปเขาก็จะบอกสถานะเรานะ กรณีที่ยังไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนในแอปเป๋าตังนี้นะคะ ก็จะเป็นของกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียน เราชนะในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะ โดยที่เราทุกคนที่ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย ก็คือ บางคนไม่มีแอปเป๋าตังเนาะ ไม่มีคนละครึ่ง ไม่ได้รับโครงการเที่ยวเที่ยวด้วยกัน ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนาะ มันก็จะโชว์แบบนี้นะคะ เราต้องรอวันที่ แปด นี้นะคะ ไปเช็คสิทธิ์ว่าเราได้ไหมเนาะ ถ้าเราได้รับสิทธิ์นะคะ มันจะมีช่องโชว์นะคะว่า เข้าร่วมโครงการเราชนะเนาะ แล้วเราก็กดเข้าไปนะ มันจะขึ้นโชว์เหมือนหน้านี้เลย แต่มีปุ่มของโครงการเราชนะ โชว์ขึ้นมาให้เราคลิกเข้าไปเพื่อยืนยันตัวตน สรุปก็คือเราก็รอเช็คสถานะการได้รับสิทธิ์ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้เนาะ แล้วค่อยเข้ามาดูใน G Wallet ในแอปเป๋าตังใหม่ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะไขข้อสงสัยให้กับหลายคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ